น่ากลัว
วันนี้นะฮะ
เฮ้ยทำอะไร
เราแอบมาหาน้องตูน แต่ว่า น้องตูนเนี่ย ไม่อยู่ร้านนะครับ ก็เลย นั่งกิน อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ นั่งกินอยู่กับเจ้าของร้านก็ ภาษาของผมก็คือวันนี้เราก็มาอุดหนุนเหมือนเดิมนะครับ คือมาอุดหนุนร้านเขาเหมือนเดิม มา ใช้บริการเขาเหมือนเดิม แต่วันนี้ก็แขกก็กลับไปหมดแล้วนะฮะแขกไม่มีแล้ว นะฮะ แต่ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูว่า เพราะว่าผมไม่ได้เจอน้องตูนมาหลายวันนะครับประมาณ 3-4 วันได้ผมไปต่างจังหวัด
รักเท่าๆกันอะจบไหม
เฮ้ย
พูดอย่างนี้เลยนะพี่
เฮ้ย น้องตูนไปไหนวันนี้
น้องตูนไปไหนหนอน้องตูนกลับบ้านแล้วนี่ป่านนี้กี่โมงแล้วคะ
ไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นคุยกับใครก็ไม่รู้
ไหนอ่ะอ๋อนู่นน้องตูนอยู่ร้าน ข้างๆน้องตูนอยู่ร้านข้างๆ
เดี๋ยวเราจะไปหาน้องตูนกันนะครับว่าน้องตูนเขาไปคุยกับใครอะไรยังไงนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยู่ประมาณ 2-3 วันผมหนีไปเที่ยวมาครับผมหนีไปเที่ยวมา แต่วันนี้ร้านเพิ่งปิดนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าแอบไปคุยกับใครเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ป้าเอ๋ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร ทำอะไรโอ้ผมไม่ตอบด้วย นิ่งเลยนิ่งเลย อ๋อทำมะพร้าวไม่ถามน้องตูนหน่อยน้องตูนทำอะไร
ยืนดูทำมะพร้าว
อ๋อยืนดูเขาทำมะพร้าว เป็นร้านข้างๆนะเขาทำมะพร้าวนะฮะ กินข้าวยังวันนี้กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
ฮะ
กินแล้วค่ะจะกินตอนเช้าอยู่แล้วแหละ
จะกินข้าวอ๋อเดี๋ยวรอกินข้าวนะครับอ๋อวันนี้ มาอีกนิดนึงก็แวะมาหาน้องนะฮะ อ๋อ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเขาดูเขาทำเหรอหรือว่าไม่เคยเจอ
เคยไม่เคย
เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
เคย ดูจริงจัง
ฮะ
ไม่เคยมาดูเขาทำจริงจังแบบนี้
ไม่เคยมาดูว่าเขาทำแบบไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่เพิ่งมาดูครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นร้านกะทิสดนะครับ ที่เขาทำเกี่ยวกับมะพร้าวนะฮะ ใช่ป่ะ เราเคย เห็นไหม
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ
เพิ่งเคยเห็น ก็เลยมาดู ว่าเขาทำกันยังไง คิดถึงไหมนะไม่ได้เจอหลายวัน ฮะ วิอาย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 
หลายวันตรงไหนกี่วันนะ2 วัน
พี่หนีไปเที่ยวมานั่นน่ะพี่หนีไปเที่ยวมาหรือเปล่า
2 วันใช่ไหม พี่ไม่ชวนเลย
อะไรนะ
พี่ไม่ชวนเลย
พี่ไม่ได้ชวนเราไงแต่พี่หนีไปเที่ยวชะอำมา
<laughs>
เราทำงานใช่ไหม
ค่ะ
เออเราทำงาน ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็น้องเข้ามา เดินดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยเราก็แวะมาคุยเล่นด้วยนะฮะก็โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะค่ะ